ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหาดทรายแก้วแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นหาดเล็กๆนะคะ small beach นะคะ ก็เป็นหาดเล็กๆ เป็นหาดส่วนตัวนะคะ เสียเงินเข้ามาที่หาดคนละ 50 บาทนะคะ ผู้ใหญ่ ก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็หาดทรายแก้วนะคะ ที่สัตหีบนะคะเพื่อนๆ ฝรั่งก็จะ มาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะสวยงามค่ะเพื่อนๆ เป็นหาดส่วนตัวน้ำใส มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีร้านค้าอยู่หลายร้านอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะเดินไป ที่คาเฟ่นะคะ จะมีร้านคาเฟ่ มีเตียง มี ร่มให้เราก็จะอยู่ท้ายๆ บีชนะคะ อยู่ท้ายๆนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นนวด แผนไทยนะคะ เพื่อนๆ เป็นนวดแผนไทยนะคะ ส่วนตัวมากค่ะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆ น้ำใสๆนะคะ น้ำใสมากๆ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็เราจะเดินไปตรงนู้นที่คาเฟ่ตรงนู้นเขาจะมี ที่ เก้าอี้ มีเตียง ถึงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มานั่งร้านคาเฟ่กันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเก้าอี้ให้เรานะคะ สวยงาม หาดเล็กๆนะคะเพื่อนๆ หาดเล็กๆ แต่น้ำใสมากค่ะ
Funny.